ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องตะวันเลยน้องภูผานะคะก็จะมาทำสลามนะคะ น้องภูผาก็จะเป็นคนแนะนำอุปกรณ์นะคะ น้องตะวันก็จะเป็นคนแนะนำขั้นตอนนะคะ
อ่าน้องภูผาบอกอุปกรณ์หน่อยได้ไหมครับ
คืออะไร
มีอะไรบ้าง
เก้าสีฟมอาหาร สีน้ำโอเควอแลกช้อนตวงถ้วยแล้วก็ช้อนเก่ง
ใช่แล้วค่ะ อุปกรณ์ของเราในวันนี้นะคะ ก็เราก็จะใช้กาวน้ำนะคะ
ค่ะกัน
แล้วก็สีผสมอาหาร วันนี้มีสีน้ำเพิ่มเข้ามาเด็ก ๆ อยากลองใช้สีน้ำนะคะ แล้วก็กลีเซอรีนบอเร็กซ์แล้วก็ช้อนตวง อ่ะพี่ตะวันบอกขั้นตอนสิคะ
ขั้น ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ใช้กาวนะคะ เทลงไปในถ้วยนะคะ
อ่าใช้ช้อนตวงใช่ไหมคะ
ค่ะใช้ช้อนตวง
อ่าเราใช้ช้อนโต๊ะในการตวงนะคะ เออน่ะน้องผาเอาให้เห็นไหมอ่ะเราใช้กี่ช้อนคะวันนี้
จะใช้ประมาณสี่ช้อน
อ่าสี่ช้อนแล้วไงต่อคะลูก
ใส่สีผสมอาหารลงไป คนที่เข้ากับกาวนะคะ ให้เป็นสี
แล้วก็มัน
ค่ะ
เดียวกัน
กลายเป็นสลาม
ยังไม่กลาย
ยังยังไม่เสร็จยังไม่ใส่กลีเซอรีนบอแรกนะคะ
กลีเซอรีนบอเร็กซ์เราใส่ประมาณเท่าไหร่คะ
ใส่ประมาณเนี่ยประมาณฝาหนึ่งนะคะ
อ่าหนึ่งฝาใช่
หนึ่งฝาค่ะ
อ่า แล้วก็ไงต่อคะ
คนคนคนที่เข้ากันก็จะกลายเป็นสลามค่ะ
อ่า วันนี้เด็กๆจะทำทั้งหมดกี่สีดีคะ
คนละสองสีค่ะ
น้องฝาเอาสีอะไรครับ
น้องหวาเอาสีส้มแล้วก็สีเขียวแล้วก็สีเหลือง
อ่า พี่ตะวันเอาสีอะไรลูก
หนูเอา
และแล้วก็สีเหลือง
หนูเอาสีขาวกับสีแดงค่ะ
โอเคค่ะ อ่าเริ่มไปเลยไหมคะ
เริ่มกันเลย
โอเค
บ้านที่อย่าไปดูกันเลย
อ่ะเปิดเลย
แม่อยู่ช่วยหนูผัดแทให้.